ตอนเดิมที่แล้วในโกโกริเลียกับภารกิจอยู่อย่างประหยัดด้วยการใช้เบ็ดตกปลาเป็นเวลาสามวันสี่คืนนั่นเอง ส่วนคนที่รับบทการทำภารกิจนี้นั่นคือคุณโยชิหัวปะทองนั่นเอง แต่ก็ว่าทีมงานไม่ได้ให้เหยื่อสำหรับในการตกปลาเอาไว้นั่นสิครับ ซึ่งคุณโยชิต้องหาเหยื่อในการตกปลานั่นเอง ซึ่งก็ยังหาไม่ได้เลยสักทีหนึ่งนั่นเองนะครับผม ระหว่างที่เขากำลังหาเหยื่ออยู่นั้นก็พบ monster ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า slime ซึ่งเวลาเราฆ่ามันได้นั้นเราจะได้เจลในการทำ torch หรือการทำไฟหรือทำที่แสงสว่างในการเอาอยู่รอดในป่านั่นเองครับผมแบบนี้นี่เอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังกฎแล้วก็ไปฟังรายละเอียดในการทำภารกิจนี้กันก่อนเลยครับ ไปชมกันเลยครับผม
สวัสดีครับทุกคนนะครับแหมกลับมาอีกแล้วนะฮะใน Terraria นะฮะในค่ำคืนนี้แล้วนะโอ้กับภารกิจค่อนข้างที่โคตรลำบากต่อชีวิตผมมากเลยนะครับผมนะ My God โอเคฮะตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะครับผมต้องออกไปหาเหยื่อนะครับผมนะฮะเออคุณไกด์ครับผมนะมีอะไรจะแนะนำไหมครับผมนะกระต่ายจะเข้าบ้านอยู่แล้วฮะ
เออทางผมคิดว่านะครับผมนะฮะมีทางบ้านเขาบอกว่าเราสามารถจับผีเสื้อในการมาเป็นเหยื่อได้นะครับคุณโยชิ
ไม่เห็นผีเสื้อสักตัวเลยเนี่ยแล้วต้องมาโดบ้านคนนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ยแย่จังเลยเนี่ยโอ้ยไม่มีอะไรเลย เนี่ยเนี่ยพอบอกว่ามีผีเสื้อผมก็ต้องออกมาหาผีเสื้อรอบหญ้าเนี่ยไม่มีสักตัวเลยเนี่ยมีแต่นกบินเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยต้องกลับมาที่เดิมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยโอ้ย ไม่เห็นมีผีเสื้อเลยไหนผีเสื้อไหนออกมาเด้แมลงออกมาได้สักตัวสองตัวก็เด้เหมือนกันนะพี่ออกมาเถอะกราบตีงามๆเลยไหนอะผีเสื้อไม่เห็นสักตัวเลยเนี่ยเนี่ยอ้าวสวัสดีจ้าพี่สลามนี่เนี่ยฟันเลย เนี่ยลงทุนเนี่ยดำน้ำปลูกป่าปะการังกันเลยทีเดียวเนี่ยฮะอุ๊ยดอกไม้เก็บก่อนนะทำสีเสื้อได้นะโอ้ยไม่เห็นมีสักตัวเลยเนี่ยโอ้ยคุณไกด์ครับคุณช่วยบอกผมทีครับว่าผมสามารถไปที่ไหนได้อีกบ้างเนี่ยแล้วตรงนี้มันก็ขึ้นไม่ได้เนี่ยครับเนี่ย ปะโด
เอาคุณโยชิถ้าทีมงานให้เหยื่อนั้นมันจะสนุกตรงไหนล่ะครับแม่มันก็ไม่สนุกสิครับ
ไอ้แจ๊ แจ๊ อะแจ๊ปีนไม่ได้ จิมหายแล้วมันมาแล้วดู
แม่เอาเป็นว่าทางข้างบนเนี่ยเราสามารถไปได้นะครับผมนะคุณโยชินะครับข้างหลังคุณเนี่ยมันมีเชือกอยู่ครับแล้วสามารถ
โอ้ย มาแล้วน่ะ นี่แดะนี่แดะ อ่ะเชือกเหรอ
ปีนขึ้นได้เลยครับผมนะทางทีมงานได้ทำเอาไว้นะผมนะฮะ
ปีนได้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหม
อ่าลองปีนครับนั่งเลยครับผมนะ
แบบนี้ใช่ไหมโอเคนะโอเคครับขึ้นมาได้แล้วฮะไอ้สลามงี่เง่าขึ้นมาดีมาดูมาดูขึ้นมาได้ป่ามาดู นะตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแล้วนะครับผมนะเราต้องรีบไปหาผีเสื้อกันนะฮะซึ่งทางบ้านเขาบอกมาว่าใช้จับเออในการตกปลาได้นะฮะแหม่เรามาดูกันซิว่าจะหาเจอหรือเปล่าเนี่ยฮะในดินแดนแห่งนี้นะฮะเราปีนขึ้นมาข้างบนแล้วเจอสลามสวัสดีจ้าฟันเลยจ้าโจะโจะนี่แน่
ระหว่างข้อหาอยู่นั้นก็เกิดเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้น
มืดจังเลยครับโอ้โหอุ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอุ้ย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 จะจับมาจะเอาได้ได้ไม่ได้ไม่ได้ตัวอะไรมาดูมาดูมาดูอุ้ยอุ้ยมันมีได้ด้วยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรตัวอะไร
ไม่น่าเชื่อว่าคุณโยชิจะพบสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวสุดๆตอนเขากำลังจะหยิบทอชขึ้นมานั่นก็คือ มันมีชื่อว่า Demon's Eye สัตว์ประหลาดตัวนี้จะโผล่ในยามกลางคืนเท่านั้นและพวกมันล่ากันเป็นฝูงนั่นเองครับผมนะซึ่งตอนเช้าจะไม่เห็นมันนะฮะซึ่งมันเป็นสัตว์กลางคืนนั่นเองและอีกอย่างหนึ่งของสัตว์ประหลาดตัวนี้ครับผมไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านหรือคุณจะอยู่ที่ไหนมันจะตามหาคุณได้ทุกที่และทุกแห่งนะครับผมถ้ามันพบคุณคุณก็ซวยไปนั่นเองครับผมนะและอีกอย่างหนึ่งครับที่จะไปกว่านั้นก็คือ Demon's Eye แบ่งได้หกชนิดนะครับผมนะดังต่อไปนี้ครับ เมื่อคุณดูดีๆแล้วว่าแต่ละชนิดนั้นมีพลังป้องกันและเลือดและพลังโจมตีไม่เหมือนกันนะครับผม
ใครจะอยู่ก็อยู่ไปกูไม่อยู่แล้วครับโอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยอูไม่น่าเชื่อเลยครับอุ้ยเจอตัวอะไรก็ไม่รู้บินได้ด้วยไปยอด ไม่น่าเชื่อตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะฮะโอ้ยลงไปจะเจออะไรบ้างเนี่ย
หลังจากที่เขาพูดคำนั้นก็เจอแจ็คพอตอีกอย่างหนึ่งเข้าให้แล้ว
นั่นไงลงมาคิดว่าจะไม่เจอแล้วนะ <laughs> โอ้ยกระโดดเป็นกบเลยโอ้ ข้างบนนี่ยังไม่น่ากลัวพอนี่ข้างล่างมันยังมาอีกใช่ไหมเนี่ยโอ้กระโดดประชดแป๊บ
แม้อยู่บนดินเจอ Demon's Eye ลงมาใต้ดินมาเจอซอมบี้ซะงั้นและภารกิจในการตกปลาน่ะจะทำยังไงล่ะที่นี่แม้ในค่ำคืนนี้เขาจะเอาชีวิตรอดได้หรือไม่โปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับ
ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับผมฮะแล้วก็อย่าลืมไปกดเพจลงพลแกไม่ฮานะฮะเราจะอัปเดตข่าวสารแมวฮาตอนใหม่ๆได้ที่นี่เลยนะครับผมนะตอนนี้ขอตัวก่อนเลยครับสวัสดีครับ